ทุกคนครับวันนี้นะครับพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับก็อยู่กับน้องโฟกนะครับแล้วก็น้องฟิล์มใช่ไหมครับจากโรงงาน Handuro Thailand วันนี้นะครับพี่หมีจะพามาดูนะ เทคนิคการ packing แผงโซล่าเซลล์ก็คือการห่อแผงโซล่าเซลล์ยังไงนะครับที่จะสามารถจัดส่งไปให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้โดยที่แผงโซล่าเซลล์ไม่แตกครับมันมีเทคนิคอยู่นะใช่ไหมครับน้องโฟครับอ่ะนะครับมาดูกันครับเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน รังทุกคนมาดูใกล้ๆครับรังโซล่าเซลล์เนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นรังอย่างหนาอย่างนี้ครับอย่างนี้เป็นรัง5ชั้นเห็นไหม นะครับมันหนามากนะครับมันก็จะช่วยป้องกันนะครับ ในเรื่องของตัวแผงโซล่าเซลล์เวลาจะส่งไปนะครับทั่วประเทศนะครับให้ไม่แตกครับและนอกจากรังแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมีการ ห่อ bubble ด้วยนะครับที่ ด้านหน้าของแผงโซล่าเซลล์อ่ะนี่ครับด้านหน้าของแผงโซล่าเซลล์ทุกคนดูนะ นี่ครับด้านหน้าของแผงโซล่าเซลล์เนี่ยมันจะเป็นกระจกนิรภัยอยู่นะครับเป็นกระจกที่แข็งแรงแหละนะครับแต่เดี๋ยวเราจะป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับด้วย bubble ครับอ่ะลุยกันเลยครับน้องโฟกครับน้องฟิวครับ นะครับเริ่มจากเอาแผงโซล่าเซลล์ลงมาครับ นะครับนี่ครับ น้องโฟกน้องฟิล์มนะ แผงโซล่าเซลล์เนี่ยจะมีขนาดนะครับโดยประมาณนะกว้าง1เมตรยาว2เมตรครับเห็นไหมฮะ bubble 2ชั้น นะครับ bubble เนี่ยครับ2ชั้นเห็นไหมครับทุกคนดูนะ2ชั้นเลยนะครับ bubble เนี่ยก็ราคาไม่ถูกนะครับราคาแพงมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าการใช้ bubble จำนวนมากขนาดนี้นะครับราคาแพงเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความปลอดภัยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจัดส่งแผงโซล่าเซลล์ไปให้พี่น้องเกษตรกรถึงไร่ถึงสวนโดยที่แผงไม่แตกครับเราก็นะครับลงทุนในส่วนตัว bubble ลงไปนะครับเนี่ยครับวางที่ด้านนะครับผิวหน้าของแผงโซล่าเซลล์ ครับจากนั้นครับ นะครับเอาผ้าเทปนะครับล็อกไว้นะครับ bubble จะได้นะครับ แนบสนิทไปกับผิวหน้าของแผงโซล่าเซลล์นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แผงแตกนั่นเอง ครับจากนั้นครับ เราจะเอาลังซึ่งเป็นลังอย่างหนาครับ เอามาใส่เข้าไปครับ ครับลังนี้นะครับจะเป็นลังสั่งทำพิเศษเลยนะครับ มีความหนาแล้วก็แข็งแรงมาก ลงด้านขวางแล้วลงด้านยาวนะครับเราใช้เซฟใส่ไปจำนวนมากครับเพื่อความแข็งแรงครับ และนี่คือ ขั้นตอนการทำงานจริงๆเราทำอย่างนี้ทุกวันครับจัดส่งแผงนะครับเป็นร้อยๆแผงนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกๆวัน นะครับ ด้านขวางนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนนะจะได้เห็นความตั้งใจนะครับของทีมงานนะครับของพี่หมีโซล่าเซลล์แล้วก็โรงงาน Handuro ไทยแลนด์ของเราครับเรามีความใส่ใจมากครับในการที่จะนะครับ packing แผงโซล่าเซลล์เพื่อจะส่งมอบนะครับแผงโซล่าเซลล์ไปถึงไร่ถึงสวนของพี่น้องเกษตรกรนะขั้นตอนมันเยอะนะครับไม่ได้ง่าย ๆเลยนะครับ นี่ครับและต้องทำอย่างนี้ทุกวันด้วยครับจากนั้นครับ นะครับเพื่อความแข็งแรงยิ่งขึ้นไปอีกครับเราติดตั้งสายรัดครับทุกคน นี่ดูครับ ติดตั้งสายรัดด้วย นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆครับติดตั้งสายรัดด้วย ครับ ด้านขวางครับเดี๋ยวติดตั้งด้านยาวด้วยครับ ครับเรียบร้อยครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ นะครับทุกคนครับนี่ก็คือผลงานนะครับการนะครับ packing แผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เราถ่ายเบื้องหลังให้ดูเลยนะน้องโป๊กนะครับแล้วก็น้องฟิล์มครับเป็นไงฮะติดตั้งโอ้โหเราใส่ใจมากเนาะให้บริการนะครับอย่างเต็มที่ครับแล้วก็นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรครับที่นะครับสนใจครับอยากจะสั่งซื้อแผงโซลาร์เซลล์ติดต่อเข้ามาเลยครับหาทีมงานของพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับเราจะจัดส่งแบบนี้ครับไปถึงไร่ถึงสวนของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับสำหรับในวันนี้นะครับ น้องโป๊กแล้วก็น้องฟิล์มแล้วก็พี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับรวมทั้งโรงงาน Handuro ของเรานะครับก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ